สวัสดีครับ ผมนะครับเต้ยนะครับที่ปรึกษาการขายคูโบต้านะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทคูโบต้าเตี้ยงวนกี่สุโขทัยนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู การรีวิวนะครับของรถ เกี่ยวนวดข้าวรุ่น DC 93G KIS นะครับแล้วเรามาดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับแล้วมี คันควบคุมการขับยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ นี่ก็คือ หน้าตาของเจ้า DC 93G KIS นี่ครับ นี่คือสัญลักษณ์เขาอยู่ตรงนี้ หลายคนถามมาว่านะครับ KIS เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ KIS เนี่ยก็คือเป็นระบบของคูโบต้าก็คือย่อมาจาก Kubota Intelligent Solution นะครับเป็นนวัตกรรมของคูโบต้านะครับมันดียังไงนะครับ มันดีคือมันมีระบบ GPS ภายในตัวนะครับรถที่มีคำว่า KIS เนี่ยก็มีระบบ GPS ภายในตัวนะครับ แล้วก็สามารถ โหลดแอปของ KIS มาได้นะครับ แล้วก็สามารถดูการทำงานนะครับ การเคลื่อนไหวของรถ แล้วก็การติดตามรถรวมถึงการป้องกันการโจรกรรมของรถด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยที่ทางคูโบต้าทำมาให้นะครับผมส่วนใหญ่ เจ้าของรถคูโบต้าเนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่มีรถหลายคันนะครับ เอาไว้ดูการทำงานของรถก็ตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์กับท่านมากนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องหัวเกี่ยวนี่ครับหัวเกี่ยวตัวนี้นะครับ หัวเกี่ยวเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 2.18 เมตรนะครับ ก็ใหญ่กว่า DC 70 อยู่เล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักตัว 3,875 กิโลกรัมนะครับก็ปีเป็นชาวบ้านก็คือ 3.8 ตันนั่นเองนะครับผม มาโดยเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection นะครับ4สูบ4จังหวะนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 3,769 ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 93.3 แรงม้านะครับแล้วก็มีรอบอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี้เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันนะครับผมแท็กยางนะครับมาด้วย roller ด้วยกัน6ลูกนะครับนี่ครับ มีด้วยกัน6ลูกนะครับถือว่าเป็นขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ก็เป็นตัวระบายข้าว นี่ครับ เป็นตัวระบายซางข้าวออกมานะครับ แล้วนี่นะครับเป็นตัวบรรจุถังผมถังน้ำมันนะครับซึ่งถังน้ำมันเนี่ยมีความจุอยู่ที่120 ลิตรนะครับ ครับอันนี้มาดูข้างหลังนะครับ มีท่ออันนี้คือท่อส่งข้าวนะครับข้างหลังก็จะมีนี่ครับท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียนี่ก็จะมี ที่การน้ำฝนการน้ำเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไฟท้ายให้ นะครับนี่เรามาดูข้างๆข้างขวามั่งข้างขวาก็มีโลโก้เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย แต่ข้างขวาก็จะมีนี่ครับ ตัวไว้เปิดดูข้าวข้างในครับนี่ครับเปิดง่ายๆนะครับสามารถเช็คข้าวปริมาณข้าวว่าข้าวอยู่ระดับไหนแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับรถอันนี้พอข้าวเต็มเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับว่าข้าวเต็มแล้วนะครับถังพักข้าวเนี่ยจะจุข้าวได้อยู่ที่ 1,075 กิโลกรัมหรือว่า1ตันนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นปริมาณลิตรก็คือ 1,800 ลิตรนะครับ เอาลืมบอกไปนะครับความกว้างของหัวเกี่ยวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.18 เมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือวงเลี้ยวค่อนข้างแคบนะครับ วงเลี้ยวอยู่ที่ 2.4 เมตรนะครับถือว่าเล็กมากถือว่าเอาไปรับจ้างเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ดีกว่าตัว DC70 นะครับเพราะ ออกแบบช่วงล่างมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราจะดูคันควบคุมข้างบนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับพอเข้ามาอยู่ด้านบนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของคนขับ นะครับผมที่เห็น ในขณะทำงานนะครับผมถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่นั่งอยู่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้มองเห็น ข้าวได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้ากลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างให้อีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีเราเกี่ยวกลางคืนเนาะงานไม่ทันนะครับมาดูต่อไปมาดูคันควบคุมนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับเริ่มต้นด้วยตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบังคับนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนเดินดึงข้างหน้าเนี่ย จะทำให้ตัวชุดเกี่ยวเนี่ยโน้มต่ำลงนะครับอันนี้ก็ทำถ้าดันมาข้างหลังก็คือทำให้ตัวชุดเกี่ยวยกขึ้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือตัวควบคุม ล้อโน้มนะครับตัวที่หมุนนี่ครับ ราวโน้มในการเกี่ยวข้าวดึงข้าวขึ้นนะครับสามารถปรับได้เช่นกันนะครับถ้ากดตัวนี้ก็คือทำให้ตัวล้อโน้มคือ สูงขึ้นนะครับในกรณีเราเกี่ยวข้าวตั้งเนาะเราก็ปรับตัวนี้นะครับในกรณีเราเกี่ยวข้าวล้มแล้วกดตัวนี้นะครับเดี๋ยวล้อโน้มของเราก็จะลงมานะครับทำให้เกี่ยวข้าวได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือการควบคุมเนาะง่ายๆนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับบังคับหัวเกี่ยวขึ้นลงนะครับผมอันนี้ลงอันนี้ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือการสวิตช์นะครับมีสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับเป็นหน้าปัดนี่ หน้าปัดก็มาออกแบบประทันสมัยนะครับอันนี้ต่อไปนะครับเป็น ตัวไฟนะครับไฟมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับผมเรามีไฟสูงไฟต่ำ ไฟมีหมดนะครับแล้วก็มีแต่นะครับผม ไฟก็จะมีหลายจุดด้วยกัน นะครับนี่ครับไฟก็จะมีหลายจุดด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัตโนมัติก็มีแล้วก็มีระบบเรากดเองก็ได้นะครับสำหรับไฟรถเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือตัว เบรกเกอร์พัดลมนะครับในกรณีพัดลมตัวนี้ครับทำงานหนักนะครับจะมีตุ่มนี้ก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับมันเตือนแล้วว่าเราทำงานหนักแล้วนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวกด แสดงจอผลตัวหน้าจอตรงนี้นะครับว่าเรามีหน้าจอเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับไว้ให้ท่านได้ดูนะครับเรามาดูนี่ก่อนอันนี้คือ ตัวนะครับเราต้องการให้มันเดินช้าเดินเร็ว นะครับแล้วก็มี low นะครับมีเกียร์ N นะครับมีเกียร์ medium แล้วก็เกียร์ high นะครับสามตัวนี้ก็จะทำงานได้เหมือนกันนะครับเกียร์ low เนี่ยในกรณีเราเกี่ยวข้าวเข้าล้มเข้าช้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เกียร์ low กัน นะครับแล้วก็เบรกเกียร์ M ก็เข้าปานกลางนะครับมีล้มมีตั้งมีอะไรนะครับส่วนเกียร์ high เนี่ยก็แนะนำให้เอาไว้ใช้ในการเกี่ยวข้าวตั้งนะครับ ส่วน ในการทำงานนะครับสมมติเราเข้าเกียร์ low แล้วรถจะยังไม่เดินนะครับ รถจะเดินก็ต่อเมื่อเรากดตัวนี้ ดันตัวนี้นะครับนี่คือเกียร์ ควบคุมทิศทางนะครับไปข้างหน้าถ้าดันไปข้างหน้านะครับรถถึงจะเดิน นะครับผมตัวนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าเราเกี่ยวเรามาแค่เกียร์นี้รถจะเดินเลยรถยังไม่เดินนะครับรถจะอยู่ความเร็วอยู่ที่เราบังคับอีกทีให้เราเดินเร็วขึ้นเดินช้าลงก็แค่ถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็ดันไปข้างหน้าให้มากขึ้น นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ถ้าจะถอยหลังก็ ผลักมาแล้วก็ลงมาถอยหลังง่ายๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือ คันเร่งนะครับคันเร่งของคันเร่งเครื่องยนต์ของรถเกี่ยวนั่นเองนะครับอันนี้คือเครื่องเดินเบาที่สุดนะครับคือเป็นรูปเต่านะครับอยากให้เครื่องรอบสูงๆนะครับเราแค่ดึงขึ้นมานะครับอยู่ที่ความเร่งที่เราชอบว่าเราให้เครื่องมาเร่งขนาดไหนก็อยู่มาที่กระต่ายได้เลยนะครับค่อยๆเร่งปรับไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมนะครับหัวเกี่ยวนะครับให้ดูหัวเกี่ยวทำงานนะครับก็เราต้องโยกคันนี้นะครับเห็นไหมมีสัญลักษณ์บอกว่านี่คือหัวเกี่ยวเราโยกไปข้างหน้านะครับก็คือเครื่องเปิดนะครับจะทำให้หัวเกี่ยวหมุนนะครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวตู้นวด นะครับเราต้องนวดเราโยกไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับก็ทำให้ตู้นวดข้าวนะครับทำงาน นะครับถ้าเราไม่ยกตัวนี้ ถ้าเราไม่ยกตัวนี้ไปข้างหน้าหัวเกี่ยวทำงานก็จริงนะครับก็จะทำให้เครื่องไม่สามารถนวดได้นะครับเราต้องทำงานพร้อมๆกันนะครับสำหรับ2ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเห็นตัวแดงๆนี่ไหม อันนี้คือเป็นตัวขายข้าวในกรณีข้าวแน่นคอนะครับแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับแล้ว ทางระบบเนี่ยมันก็จะมีระบบนะครับขายข้าวออกมาจากทางปาก ตรงนี้นะครับเพื่อลดการสูญเสียของเครื่องยนต์ นะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูข้างบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อลำเลียงข้าวนะครับในกรณีข้าวเต็มหรือว่าอยากปล่อยข้าวลงรถบรรทุกนะครับก็สามารถควบคุมท่อนี้ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวควบคุมท่อนะครับว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับ ตัวควบคุมท่อจะอยู่ทางด้านขวาของคนขับนะครับนี่ครับ นี่คือตัวยกขึ้น นี่ครับยกขึ้นกดด้านนี้นะครับ แล้วก็ยกลงเอาลงให้ได้ระดับกับรถบรรทุกให้กดลงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือตัวหมุนซ้ายหมุนขวา นะครับเอาให้ดู เอาหมุนไปตรงที่รถบรรทุกเราอยู่นะครับเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาง่ายๆนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ตัว นี้นี่เห็นไหมครับตัวคันดำๆเนี่ยครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปล่อยข้าวนะครับจะออกจากตู้นะครับโดย ให้เรา ดันไปทางซ้ายนี่ครับเดินว่าดันไปทางขวามือของท่านนะครับก็ทำให้ เราปล่อยข้าวได้นะครับผม คนขับสามารถดูจำนวนปริมาณข้าวได้ทางนี้ด้วยหรือไม่ก็เปิดดูตรงนี้นะครับผมนี่ครับ สะดวกสบายนะครับโดยที่เราไม่ต้องขึ้นไปอยู่ บนถังนะครับ ตัวนี้ก็มาด้วยระบบกรองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับมี ตัวกรองนะครับมีกรองนอกกรองในอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นรูปลักษณ์ของเจ้า DC93G KIS นะครับราคาค่าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ 1,410,000 บาทนะครับ สามารถดาวได้นะครับ ดาวสูงดาวต่ำแล้วก็มาคุยกันที่ร้านได้นะครับที่คูโบต้าเตี้ยงเกียรติสุโขทัย นะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าก็มีส่วนลดพิเศษให้หรือว่าดาวต่ำนะครับผมฝากด้วยนะครับที่คูโบต้าเตี้ยงเกียรติสุโขทัยนะครับหรือว่าท่านใดอยากมาดูรถนะครับว่าหน้าตาขนาดเป็นยังไงเหมาะกับเราไหมนะครับมาเรียนเชิญได้ที่ คูโบต้าเตี้ยงเกียรติสุโขทัยนะครับอยู่ ข้างธนาคารกรุงเทพสาขาสุโขทัยแล้วก็ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับฝากด้วยนะครับใครอยากดูรถนะครับหรือว่ามาเจอผมได้นะครับผมอยู่ที่นี่แหละนะครับผม วันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่การรีวิวคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ